วินัยที่ถูกฝึกฝนดีแล้ว วินโย จะ สุสิกขิโต มงคลข้อนี้ถือเป็นรากฐานสำคัญของการใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบแบบแผน และเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้บุคคลและสังคม ประสบความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า และความสงบสุข วินัยที่ถูกฝึกฝนดีแล้ว วินัยคือ ข้อบังคับ กฎระเบียบ แบบแผน หรือกฎเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนคำว่าที่ถูกฝึกฝนดีแล้ว หมายถึง การที่เราได้เรียนรู้ทำความเข้าใจ และน้อมนำวินัยนั้นมาปฏิบัติจนเกิดความคุ้นชิน กลายเป็นอุปนิสัยที่ดีงาม สามารถควบคุมตนเองให้อยู่ในกรอบของความถูกต้องเหมาะสม วินัยไม่ได้หมายถึงเพียงการทำตามกฎที่คนอื่นตั้งไว้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงวินัยในตนเอง self discipline คือการรู้จักควบคุมความคิด คำพูด และการกระทำของตนเองให้เป็นไปในทางที่ดีงามและเป็นประโยชน์ ความสำคัญของวินัย วินัยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในทุกระดับของชีวิต ต่อบุคคล สร้างระเบียบและความเป็นระบบ ช่วยให้การดำเนินชีวิตมีแบบแผน ไม่สเปะสปะ ทำให้บรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ฝึกความอดทนและควบคุมตนเองทำให้เราสามารถควบคุมกิเลส ความต้องการที่ไม่เหมาะสม และพฤติกรรมที่ไม่พึงปรารถนาได้ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการเรียน ผู้มีวินัยจะสามารถจัดการเวลา จัดการงานได้ดี ทำให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดี สร้างความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับ ผู้มีวินัยย่อมได้รับการไว้วางใจ เป็นที่เคารพนับถือของผู้อื่น ลดปัญหาและความขัดแย้ง การปฏิบัติตามวินัยช่วยป้องกันการทำผิด และลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น ต่อครอบครัว สร้างความสงบสุข เมื่อทุกคนมีวินัยในตนเอง ครอบครัวย่อมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและเป็นระเบียบ เป็นแบบอย่างที่ดี พ่อแม่ที่มีวินัยย่อมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลาน ต่อองค์กรและสังคม สร้างความเจริญก้าวหน้า องค์กรหรือสังคมที่มีวินัย ย่อมมีประสิทธิภาพในการทำงานสูง และสามารถพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ลดปัญหาอาชญากรรมและความวุ่นวาย การที่ประชาชนมีวินัยและเคารพกฎหมาย ช่วยลดปัญหาทางสังคม สร้างความสามัคคี การปฏิบัติตามวินัยร่วมกัน ก่อให้เกิดความเข้าใจและความร่วมมือ ประเภทของวินัย วินัยทางกาย เช่น การแต่งกายสุภาพ การตรงต่อเวลา การทำความสะอาด วินัยทางวาจา เช่น การพูดจาสุภาพ ไม่พูดหยาบคาย ไม่พูดโกหก วินัยทางใจ เช่น การควบคุมอารมณ์ การคิดดี การมีสติ วินัยทางสังคม กฎหมาย เช่น การเคารพกฎจราจร กฎระเบียบของสถานที่ต่างๆ วินัยทางธรรม ศีล 5 ศีล 8 ศีล 227 สำหรับพระภิกษุ ซึ่งเป็นวินัยที่ฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์ การฝึกฝนวินัยต้องอาศัยความเพียรพยายามและสม่ำเสมอ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่น การตื่นนอนให้ตรงเวลา การจัดเก็บของให้เป็นระเบียบ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน กำหนดวินัยที่ต้องการฝึกฝนให้เป็นรูปธรรม สร้างแรงจูงใจ เข้าใจถึงประโยชน์ของการมีวินัย และโทษของการไร้วินัย ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ทำซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย มีกัลยาณมิตรช่วยเตือน การมีเพื่อนหรือคนใกล้ชิดที่คอยเตือนเมื่อเราหลงลืมวินัย ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ เพื่อสร้างกำลังใจในการฝึกฝนต่อไป ความเชื่อมโยงกับมงคลข้ออื่นๆ การได้เรียนวิชา มงคลข้อที่ 15 การจะเรียนวิชาให้แตกฉานได้ ต้องอาศัยวินัยในการศึกษาค้นคว้า ตั้งตนไว้ชอบ มงคลข้อที่ 13 การตั้งตนไว้ชอบจะสำเร็จได้ ต้องมีวินัยเป็นเครื่องมือช่วยผลักดัน การได้ฟังธรรมตามกาล มงคลข้อที่ 14 การได้ฟังธรรมจะช่วยให้เราเข้าใจความสำคัญของวินัย และนำมาปฏิบัติได้ถูกต้อง ดังนั้น วินัยที่ถูกฝึกฝนดีแล้ว จึงเป็นมงคลอันประเสริฐที่ช่วยสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความอดทน การควบคุมตนเอง และนำพาชีวิตไปสู่ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า และความสงบสุขอย่างแท้จริง ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว และสังคม